11 วิธีเจริญอุทธุมาตกะอสุภกรรมฐาน โยคาวจรกุลบุตรผู้มีศรัทธาปรารถนาจะเจริญกรรมฐานนี้ พึงไปสู่ที่พิจารณาอุทธุมาตกะอสุภ นิมิต อย่าไปใต้ลม พึงไปเหนือลม ถ้าทางข้างเหนือลมมีรั้วและหนามกั้นอยู่ หรือมีโคลนตมเป็นต้นก็พึงเอาผ้าหรือมือปิดจมูกไป เมื่อไปถึงแล้วอย่าเผลอ แลดูอสุภนิมิตก่อน พึงกำหนดทิศก่อน ยืนอยู่ในทิศใดเห็นซากอสุภะไม่ถนัด น้ำจิตไม่ควรแก่ภาวนากรรม พึงเว้นทิศนั้นเสีย อย่ายืนในทิศนั้น พึงไปยืนในทิศที่ เห็นซากอสุภะถนัด น้ำจิตก็ควรแก่กรรมฐาน อนึ่ง อย่ายืนในที่ใต้ร่ม กลิ่นอสุภะจะเบียดเบียน อย่ายืนข้างเหนือลม หมู่อมนุษย์ที่สิงอยู่ในซากอสุภะจะโกรธเคือง พึงหลีกเลี่ยงเสียสักหน่อย อนึ่ง อย่ายืนใกล้ นักไกลนัก ยืนไกลนักซาก อสุภะไม่ปรากฏแจ้ง ยืนไกลนักจะไม่สบายเพราะกลิ่นอสุภะและปฏิกูลด้วยซากศพ ยืนชิดเท้านัก ชิดศีรษะนัก จะไม่ได้เห็นซากอสุภะหมดทั้งกาย พึงยืนในที่ท่ามกลางตัวอสุภะในที่ที่สบาย เมื่อยืนอยู่ดังนี้ ถ้าก้อนศิลาจอมปลวกต้นไม้ หรือกอหญ้าเป็นต้นปรากฏแก่จักษุจะเล็กใหญ่ขาวดำยาวสั้น สูงต่ำอย่างไรก็พึงกำหนดรู้อย่างนั้นอย่างนั้น แล้วต่อไปพึงกำหนดอุทธุ มาตกะอสุภะโดยอาการ6อย่างคือ สี เพทะ สันฐานทิศที่ตั้งอยู่ในปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย กำหนดสันฐานอสุภะนี้เป็นร่างกายของคนดำคนขาวเป็นต้น กำหนดเพศนั้นคือกำหนดว่าเขา ค่ะ คือกำหนดว่าซากอสุภะนี้เป็นร่างกายของคนที่ตั้งอยู่ในปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย กำหนดสันฐานนั้นคือกำหนดว่านี่เป็นสันฐานศีรษะ ท้อง สะเอว เป็นต้น กำหนดทิศนั้นคือกำหนดว่าในซากอสุภะนี้มีทิศสองทิศคือ ทิศเบื้องต่ำ ทิศเบื้องบน ท่อนกายตั้งแต่นาภีลงมาเป็นทิศเบื้องต่ำ ตั้งแต่นาภีขึ้นไปเป็นทิศเบื้องบน กำหนดที่ตั้งขึ้น กำหนดที่ตั้งนั้นคือกำหนดว่ามีอยู่ข้างนี้ เท้าอยู่ข้างนี้ ศีรษะอยู่ข้างนี้ ท่ามกลางกายอยู่ที่นี่ กำหนดปริเฉทนั้นคือกำหนดว่าซากอสุภะนี้มีกำหนดในเบื้องต่ำด้วยพื้นเท้า มีกำหนดในเบื้องบนคือปลายผม มีกำหนดในเบื้องขวาด้วยหนังเต็มไปด้วยเครื่องเน่า31ส่วน โยคาวจรพึงกำหนดพิจารณาอุทธุมาตกะอสุภนิมิตนี้ได้เฉพาะแต่ซากอสุภะอันเป็นเพศเดียวกับตน คือถ้าเป็นชายก็พึงพิจารณาเฉพาะแต่เพศชายอย่างเดียว เมื่อพิจารณาอุทธุมาตกะอสุภะนั้นจะนั่งหรือยืนก็ได้ แล้วพึงพิจารณาให้เห็นอานิสงส์ในอสุภกรรมฐานพึงสำคัญประการหนึ่ง ดวงแก้วตั้งไว้ซึ่งความเคารพรักใคร่ยิ่งนัก ผูกจิตไว้ในอารมณ์คืออสุภะนั้นไว้ให้มั่น ด้วยคิดว่าอาตมาจะได้พ้นจากชาติชรามรณะทุกข์ด้วยวิธีปฏิบัติดังนี้แล้ว พึงลืมจักษุขึ้นแลดูอสุภะ ถือเอาเป็นนิมิตแล้วเจริญบริกรรมภาวนาไปว่า อุทธุมาตกัง ปฏิกูลัง ซากศพพองขึ้นเป็นของน่าเกลียด ดังนี้ร่ำไป ร้อยครั้งพันครั้ง ลืมจักษุดูแล้วพึงหลับจักษุพิจารณาธรรมอยู่ดังนี้เรื่อยไป จนเมื่อหลับจักษุดูก็เห็นอสุภะเหมือนเมื่อลืมจักษุดูเมื่อใด ชื่อว่าได้อุคคหนิมิตในกาลเมื่อนั้น ครั้งได้อุคคหนิมิตแล้ว ถ้าไม่ละความเพียรพยายามก็จะได้ปฏิภาคนิมิต อุคคหนิมิตปรากฏเห็นเป็นของพึงเกียจพึงกลัว และแปลกประหลาดยิ่งนัก ปฏิภาคนิมิตปรากฏดุจบุรุษมีกายอันอ้วนพี กินอาหารอิ่มแล้วนอนอยู่ฉะนั้น เมื่อได้ปฏิภาคนิมิตแล้ว นิวรณธรรมทั้งห้า มีกามฉันทะเป็นต้น ก็ปราศจากสันดานสำเร็จอุปจารฌานและอัปปนาฌาน และความชำนาญคล่องแคล่วในฌานโดยลำดับไป 12 วิธีเจริญวินีละอสุภกรรมฐาน วินีละกะอสุภะนั้นคือซากศพกำลังพองเขียว วิธีปฏิบัติทั้งปวง เหมือนในอุทุมาตกะอสุภะ แปลกแต่คำบริกรรมว่า วีนีลกัง ปฏิกูลัง อสุภะขึ้นพองเขียวน่าเกลียดดังนี้ อุคคหนิมิตในอสุภะนี้ปรากฏมีสีต่างๆ แปลกกัน ปฏิภาคนิมิตปรากฏเป็นสีแดง ขาว เขียว เจือกัน 13 วิธีเจริญวิบุพพกะอสุภกรรมฐาน วิบุพพกะอสุภะนี้คือซากศพมีน้ำหนองไหล วิธีปฏิบัติเหมือนในอุทุมาตกะอสุภะทุกประการ แปลกแต่คำบริกรรมว่า วิปุพพกัง ปฏิกูล ซากศพมีน้ำหนองไหลน่าเกลียดดังนี้เท่านั้น อุคคหนิมิตในอสุภะนี้ปรากฏเหมือนมีน้ำหนองน้ำเหลืองไหลอยู่มิขาด ส่วนปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏเหมือนดั่งร่างอสุภะสงบนิ่งอยู่มิได้หวั่นไหว 14 วิธีเจริญวิเฉทกะอสุภกรรมฐาน อสุภะนี้ได้แก่ซากศพที่ตัดออกเป็นท่อนๆ ทั้งอยู่ในที่มีสถานลบ อโหสิกรรมค่ะ ทั้งอยู่ในที่ที่มีสนามรบหรือป่าช้าเป็นต้น วิธีปฏิบัติทั้งปวงเหมือนในอุทธุมาตกะอสุภะ แปลกแต่คำบริกรรมว่า วิฉินทะกัง ปฏิกูลัง ซากศพขาดเป็นท่อนๆ น่าเกลียดดังนี้เท่านั้น อุคคหนิมิตปรากฏเป็นซากอสุภะขาดเป็นท่อนๆ ส่วนปฏิภาคนิมิตปรากฏเหมือนมีอวัยวะครบบริบูรณ์ มิเป็นช่องขาดเหมือนอย่างอุคคหนิมิต